ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนและทุกท่านด้วยนะครับผมเสียงพากย์เปล่าวะ
ส วัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
อ่า
เราอยู่ในแมปอะไรวะยูโร
อยู่กับ map adustytrip ใน Roblox นะครับ แต่เป็น map ที่ประกอบรถหรือว่าประกอบซากรถเก่าๆแบบแบบนี้เนี่ย
เอ๊
เออนี่แหละ
คันนี้ปะ
พังๆเลยสนิมเกอะๆเลยเนี่ย
เฮีย
ไม่ไหวเลยแบบเนี้ยสภาพเนี้ยเหม็นเน่าจัด
ถ้าจะขับคันนี้กูเดินได้ไหม เฮีย
<laughs> ได้ดิประมาณประมาณแสนโลไปดิ
ไม่เป็นไรอ่ะ
มา โอเคเดี๋ยวเรา
โอ้ต้อง sorry สำหรับทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานนาน
จริง
นะครับวันนี้ก็มาแล้วอ่ะเอายูโรมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นบอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยเก่งนะครับเกมประมาณนี้อ่ะกูใส่เครื่องยนต์แล้ว
อืม
<laughs> แล้วไม่สบายด้วยครับผม
พี่ก้ากูไม่สบายซะแล้ว อันนี้ผมก็เล่นไปสอง อี พี แล้ว สามารถไปตามไปดูกันได้นะครับ
เอโด
อืม เออ เล่นมาสองอีพีแล้ว
นี่นะครับผม
เล่นมาสอง อี พี แล้ว เมื่อไหร่อ่ะคุณอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ
แล้วผมเพิ่ง อี พี แรกครับผม และในรอบหลายเดือนด้วยนะเนี่ย โอ้โห
เออ กลับมาทำกลับมาทำคลิป
คนดูก็ลืมเราไปหมดแล้วเนี่ยคน อ่า
กลับมาทำคลิปในรอบหลายเดือนด้วย
จริงนะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะ เด็กก็น่าจะแบบเตรียมตัวกันละ
ซื้อชุดนักเรียนอะไรเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกูไปตบหัวเกรียนที่เรียนคนเลยนะครับผม ใครปากดีอ่ะ
เฮ้ย ใจเย็น ไอ้สอง
โอเคนะครับผมยัง เอ้ย เราก็จะไปใส่ไฟหน้ารถนะฮะ ถ้าไม่มีไฟแย่นะครับ เพราะว่ามันมืดมาก ผมไปดูคลิปคนอื่นมาอยู่
ทำไม ทำไม ทำไมรถมันถ่วงท้ายวะพี่ เดี๋ยวดิ
ทำไมวะ
เดี๋ยวพี่ดูดิ
<laughs> เฮ้ยวะ ช่างมันเถอะ
เออใช่ใช่
มันขับได้มันก็บุญหัวแล้วแหละ
ใส่เครื่องแล้วเหรอ โคตรไวอ่ะ
สภาพนี้มันขับได้ก็บุญหัวมากๆแล้ว
โอ้พี่จะเปิดพี่เปิดไฟพี่เปิดไฟทำไมนะแสบตาใช่ไหมเนี่ย
โอเค ตอนนี้ยูโรใส่เครื่องนะ อ่ะขอโทษ ปิด ปิดเองเหอะ ปิดไม่เป็น
สุดยอด
<laughs> อ่ะ ผมเติมน้ำมันให้ไอยูโรดีกว่า เป็นว่าตัดไปตอนที่ประกอบเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผมขึ้นมายูโร ไปมาดูกันว่าเราจะได้
เฮ้ยเอา
เราจะ เราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับผมเออ
ไป let's go พี่ชายผม
ไป
โอ้ย ภายในอย่างกิฟอ่ะ ภายในอย่างกิฟ
เออ ดีมากนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เริ่ม ฮะ ฮะ
ฮะ กูลงให้ไวเลย เอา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 พวกที่มันแปะไว้อะแดกให้หมดเลย
กูอะไรก่อน
เอาพี่กินกล้วยไปดิ
ไอ้เหี้ย
นี่ไงกูว่าแหละ
ประกอบในน้องใจพี่
ไปพี่เนี่ยได้ละ
โอเค
มันน่าจะติดนิดหน่อย
ที่รถ รถติดกล้วยนะครับผมชาลีด้วย มาเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะฮะ บอกเลยว่าถ้าผมขับรถนะครับผม
เด็ด ชิบหายทันควันนะครับ
ผมจะเน้นแบบ ว่าไปพี่ระดับโปเตโต้
เอ้
รุ่นก๊อปโอเค เรามุ่งเข้าสู่ร้อยโลแล้วนะครับผม ร้อยกิโลนะฮะ
โหภายในยังอีกภายเพื่องภายภาคหน้ายังอีกไกลนะครับนั่น
เออ โอ้โหเรามาดูกันซิว่าเราจะ ระหว่างทางนะเราจะเจออะไรบ้างนะครับแต่สำหรับผมไม่น่าเจอไม่น่าเจออะไรนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเก่งนะครับผมการขับรถนะ
หยัดเรา
ไว้ แย่จัด ไอสัตว์รถกากากเสียแดกน้ำมันเยอะนะฮะคันนี้บอกเลย
เอ้ยข้างหน้ามีอะไรพี่
ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีบ้านเออมีมีวะ
โอ้
ไป
บ้านหลังใหญ่ด้วยนั่นน่ะ
เออ
น่าจะเป็นของเศรษฐี
ไม่ต้องดึงเบรก ไม่ต้องดึงเบรกมือนะ พี่เสียดละ
อืมดอมินิกโปเตโต้ เจดิบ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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดพี่กูดิบ
ธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหน
โอเค
โอเคพี่ส่องดูก่อนข้างข้างในไม่มีไม่มีเลยยูโรไม่มีเลย
โอ้ย โอ้ยมีเครื่องพี่มีเครื่อง
ไม่มีก็เฮียอะไรยูโร เดี๋ยวพี่ล่อเดี๋ยวพี่ล่อไขประตูไขประตูไปเดี๋ยวพี่ไขก็ได้มึงรอเข้าไปนะ อ่ะออกมา เอ้า มึงจะทำเฮียอะไร
เอาดิเอาดิพี่ไปดิพี่ดิพี่พี่ไปรอมา
พี่
<laughs> พี่กูโดนพี่กูโดนมันอยู่ข้างในพี่เอาดิล่อมันล่อมันพี่ เอ้า
เออเอ้าอะไร
โอ้มันมีสองคนนั่นนะพี่น่ะ
เอ้าทำไมมันมันไม่ออกมาวะ
นั่นดิมีประตูหลังไหมพี่ ดูที่ดูทางน่าจะไม่มี
ไม่มีอ่ะ มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอ้า มันบั๊กนะเนี่ย
อืมเป็นเรื่องเลยเนี่ยแล้วเราจะเก็บของยังไงอะมันมีเครื่องด้วยอะพี่
เอาฟาดหน้าแม่งก่อนไอ้เหี้ย เอามึงลองล่อดิเผื่อมึงได้
เดี๋ยววิ่งเข้าไปในบ้านดิเออพี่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 มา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  เฮ้ยมันเขียน
เออมึงรอเลยเดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูเก็บของไปให้ <coughs> เดี๋ยวเก็บของไปให้ เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนมันมีเครื่องเครื่องยนต์นะปะ
เอาเอาเอาพี่เอาเครื่องมาเอาเครื่องมาแล้วก็ถังน้ำมันหยิบมาด้วย นี่ไงเครื่องมันมีสองอันพี่เครื่องมันมีสองอัน
จับเอาจับเอากูยื่นให้ละจับเอา
จับอะไรอะข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พี่มาพี่มาออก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 มาเอามานี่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 ขอเช็คก่อนว่าเครื่องอะไร
เครื่องอะไรอ่ะ
มันเครื่องอะไรอ่ะอันเนี้ยไม่รู้ด้วยอ่ะ
เออ
ขอเปิดฝากระโปรงดูก่อน
ตอนนี้เราน่าจะได้เครื่องยนต์มาแล้วนะครับผม โอเค
ไป let's go let's go
ไป ตอนนี้เราถึงกิโลแล้วโอ้พันโลแล้วนะพันกิโลแล้วนะ
เออ เอ้ยข้างหน้ามีอีกพี่ข้างหน้าเอ้ยก็ลองลองก้อนหินพี่ก้อนหินก้อนหิน
ไอ้เฮียไม่ทำ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เออ หินก้อนบักเองน่ะชนไปรถน่าจะตีลังกาหักท่อนอ่ะเฮ้ยพี่ช็อปพี่อย่าไปขโมยของนะมันยิงพี่ตายเลยนะ
โอ้ไปดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเอาเครื่อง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 เก่าขายไหมพี่เอาเครื่องเก่าขายปะมันได้ตังค์อะพี่
เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
ก็มันตังตังมันสามารถซื้อปืนได้ไงพี่ปืนในร้านเนี่ย
ซื้อปืนปะ ไป
ไปเดี๋ยวเรายกยกของไปขายก่อน ฮะ
ฮะ ไปยูโรขึ้นรถเราไปเถอะ
<laughs> ไปพี่ไปดีกว่า อะไรอะเครื่องเราหายไปไหนอะ
คำสั้นๆแต่ความหมายมันพอเกินนาที
อืมบ่ไหวเลยอย่างงี้
ทำไมเลี้ยวไม่ได้ ทำไมเลี้ยวไม่ได้วะ บั๊กอะไร อ๋อ ไอ้เหี้ยเอา ไอ้ยูโรไม่ดึงเบรกมือให้พี่วะโอ้มืดตื้อๆเลยนะครับแย่จัดจังหวะนี้บอกโอ้โห
โอ้ อ้าว ไฟโคตรแสบตา
ไฟมันดูมันดูได้แค่ใกล้ๆนะครับทุกคน มันไม่สว่างไปหมดเลยอ่ะ
จริงจริง
มันก็โกงไป ฮะ น้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมด
ชิบหายแล้ว ปิดไฟเลยดึงเบรกมือเลย
หายแล้ว
ไฟฉายอยู่ไหน
เราต้องหวังกับตัวนี้แล้วนะครับทุกคน หวังกับบ้านนี้ละมีน้ำมันไหมจ๊ะสหาย อุ้ย แล้วดุด้วยตัวนี้ดุด้วย
เฮ้ยทำไมมันทะลุออกมานอกบ้านอ่ะ พี่รอดิพี่รอดิ
ขอส่อง มันไม่ออกมันก็บั๊กเหมือนเดิมอ่ะ
เออ พาพี่ออกมาพี่ออกมา อ๋อพี่รีบเกินพี่รีบเกินมันไม่ทันอ่ะ อ๋อพี่พี่ไปรออีกฝั่งพี่ไปรออีกฝั่งของบ้านดิพี่ไปรออีกฝั่งของบ้านดิ
ต้อง
ทำไรอ่ะไปรออีกฝั่งอ่ะไปรออีกฝั่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเห็นนะเห็นปะ
ได้ได้ นี่ไงนี่ไง
มันจะไปหาพี่อ่ะ
ติดติดบั๊กยัง บั๊กยังบั๊กยัง
อ่ะทำไมมันเดินอยู่ในบ้านอ่ะเออนั่นแหละพี่ยืนเฉยๆพี่ยืนเฉยๆ เฮ้ย เออทำไมมันเออเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย เออพี่ยืนเฉยๆพี่ยืนเฉยๆนะพี่ยืนเฉยๆ
บ้า
เอา
เยอะแล้วมันมันตีเอ้าไอ้เหี้ยข้างนอกก็มีบักยูโร
ใช่เหรอ
เออ
อันนี้มันเป็นออยอ่ะ มันไม่ใช่ พี่รอข้างนอกไปก่อน ไอตัว เอ้ย เออ อุ้ยอินเตอร์แต่ง
เฮ้ย โหไฟโคตรสว่างนะครับทุกคนไอ้เหี้ย
โอ้ยคาตานะ เอาของไปขายได้นะเนี่ยพวกคาตานะเนี่ย
ไฟสว่างมากนะครับทุกคน
มีเครื่องด้วย
เออ ไม่ดูดไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่ปืน
เฮ้ยมึงขอกูขอเลยกูจะยัดไอ้เหี้ยนี่ยัดมันดิยัดมันดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยยัด
เฮ้ยยิงไม่โดนวะ โอ้ยเลือดไม่ลด
นี่
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งขอหัน
รถอยู่รถอยู่ ไอ้เหี้ยเหมือนกูเยืองไฟให้คนตาบอดเลยเหี้ย
สวยนั่นแหละพี่สวยงามมากเอาปืนไปไปเดี๋ยวผมวางไว้ข้างรถ
เออ เออวางไปก่อน
อุ้ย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 พายุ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 ขออยู่ในบ้านก่อน
เฮ้ย ปิดบ้านปิดบ้านปิดบ้านหรือว่าไม่ปิดก็ได้
ปิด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  นี่ไงพี่ของพวกนี้เอาไปขายได้แล้วพี่เนี่ยเนี่ย
โอ้โหมันสั่นไหวเลยนะครับทุกคนพายุเข้าผมไม่เคยเจอเลยอะ
อุ้ยอันนี้อะไรอะอะไรอะพี่ มันอยู่ข้างนอกอะ
ไหน เฮ้ยโถส้วมอยากไม่ใช่ละ
มีเครื่องด้วยเนี่ยมีเครื่องด้วยเนี่ยพี่
บ้าอยากโถ
แต่มันเครื่องอะไรอะมัน
เออ เอาไปเลย
มันเป็นเครื่องอะไรผมไม่รู้อะโอ้เครื่องเครื่องใช้ไม่ได้พี่
ปัญหา
เครื่องพัง
เออว่ะ โอเค
ผมไปเปลี่ยนอินเตอร์ก่อน
ได้ไฟหน้ารถใหม่โว้ย ฮะ ฮะ
อะไรอะ
ฮะ
อะไร
มึงดูไฟหน้ารถ
ก็ก็พี่ ก็พี่หยิบไปอะ
ไม่ทำไมมันไฟมันเข้าไปหน้ารถอ่ะมันไม่
ก็ไฟหน้ารถไงพี่
<laughs> ไม่ มึงเห็นเหมือนมุมมองกูเห็นไหมเนี่ย
เห็นก็ไฟหน้ารถไงพี่
มันพุ่งไปหาตัวเครื่องรถนะไฟมันอ่ะ
สุดยอดปะล่ะ
โอ้โหมึงอ่ะเอาตัวเดิมมาใส่เลยเฮีย
เอาแล้วอินเตอร์มันติดบั๊กอ่ะอันอันล่างอ่ะ
แย่ละอันนี้ถือว่าแย่ละ
อ้าย ดึงเข้าไปดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยถอดอันใหม่ออกก่อน
นี่ไงออกละ
โอเค
โอ้กูปวดหัวว่ะเล่นไปเล่นมา
แล้วมันทำไมมันใส่ไม่ได้อ่ะ
กูเยืองไฟให้อะ อะ
กด F ไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันไม่มีให้กด F อีกทีนี้ โอ้โห ไฟพี่โคตรแสบตา
<laughs> ขอโทษขอโทษ
อ้าว กด F ไม่ได้อีก เออ สุดยอดเว้ย
เอากันโซนออกก่อนหรือว่ามันมันแบบมัน
เอากูถอด นี่ไง ได้แล้ว
มันต้องเฉพาะเครื่องหรือเออ
ได้แล้ว แล้วเราไม่มีน้ำมันนะ น้ำมันเราหมดเลยนะพี่
เราต้องเดินใช่ไหมเนี่ยคุณเริ่มหิวแล้วยูโรป้าป้าเราไปก่อน
มันไม่มีน้ำมัน
นั่นแหละเราต้องเดินไปก่อน
เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรจะให้กินเลย น้ำมันก็ไปไม่ได้แล้ว น้ำมันก็ไม่มีแล้ว พี่ก้าก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็จบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมครับ จุ๊บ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 
ไป